เหตุใดชาตินี้เกิดมางามสง่าหน้าตาดี ผลจากชาติก่อนถวายดอกไม้สดบูชาพระ หากผู้ใดเคยจัดหาดอกไม้สดที่มีทั้งกลิ่นหอมสดชื่นและความสวยสดมาถวายพระ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ในวัดหรือว่าพระพุทธรูปที่ตั้งไว้บูชาในที่ต่างๆก็ตาม หรือบุคคลที่มีจิตใจงดงามไม่ถือโทษโกรธเคืองรู้จักให้อภัยและยินยอมผ่อนปรนยกโทษให้ผู้อื่นอยู่เสมอเช่นนี้ก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ทั้งสิ้น ผู้นั้นจะเป็นบุคคลที่มีรูปลักษณ์งดงามกว่าคนธรรมดาทั่วไป ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นบุรุษหรือสตรีจะมีใบหน้าที่งดงามเป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้ได้พบเห็น มีรูปร่างงามสมส่วนตลอดร่างกายเป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไป ด้วยว่าตั้งแต่เกิดก็มีความงามมีความสง่าเป็นพิเศษ เมื่ออายุแก่ตัวไปก็ยังดูงามและดูสง่าเสมอไป